누구십니까?
Three, two, one, jump.
들어오세요.
Three, two, one, jump.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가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 .
สวัสดีค่ะ อยู่กับโบวี่ค่ะเกม Squid Game สามทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างโหมีหลายด่านเลยอุ้ยผู้คุมทำไมโหดไหมเนี่ยอุ้ยจะโดนไหมเนี่ย วันนี้จะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจับมือหน่อยค่ะโหดไหมเนี่ยอุ้ยยิงแล้ว ขอบคุณค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะไปตามมาทุกคนตามไปดูผู้เล่นกันดีกว่า
누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요. 꼬마야, 꼬마야, 뒤로 돌아라. 꼬마야, 꼬마야.
Three, two, one, jump. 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 Clear. ขอให้ผู้เล่นทุกท่านตรวจสอบสัม
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며
แล้วก็แบบว่าใครที่ได้คะแนนสูงสุด
เอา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 เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าต้องต้องไปให้สุดต้องกราบก่อน เรายังไม่อยากโดนยิงตอนนี้ ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปก่อน โดนยิงตาย มาหนึ่งสองสามมา มาเดียวนะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว อ่าเอาจริงได้แค่นี้แหละทุกคนเอาจริงได้แค่นี้จริงๆเอาคุณค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันโอ้โหอะไรอ่ะคือสิ่งที่สะสมไว้นี่คือฝึกหมักเก็บมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอ่ะจนตอนนี้ยังเล่นไม่ได้
둥글게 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 둥글게.
จริงแล้วคือจริงๆโบวี่เล่นได้แต่ว่ามันต้องเป็นแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาโซ่มาร้อยอ่ะทุกคนเออนี่มันเป็นแบบลูกตุ้มก็มันไม่ไม่ถนัดมือคนไทยเท่าไหร่นะต้องแบบว่าเอาโซ่มาแบบคล้องคล้องคล้องต่อกันเป็นแบบคุ้มๆอ่ะทุกคน ตามมาไปด่านอื่นกันไหมคะ นี่พร้อมแล้ว คุณจะโดนยิงไหมเนี่ย จะโดนยิงไหมเนี่ยไกลไกลมากเลยนะกลัวแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ไปด่านอื่นทุกคนไปเร็ว ต่อไปเกม ดอกเชกิไปลุย มาทุกคนนี่ด่านนี้ บอกเลยว่าโดนยิงตั้งแต่เริ่มเกม นั่นเมื่อกี้ถือว่ากล้องไม่เห็นอ่าเมื่อกี้ถือว่ากล้องไม่เห็นขออีกเทคหนึ่ง เท้ามันไปช้า อีกทีนึงนะ ไม่ได้อุ้ยมีสองอันเลยอ่ะมาซ้ายขวาเลยนะทุกคนมา โอ้โห พอจบโดนยิงตั้งแต่เกมแรกแล้วเออใช่ไหมเตะยังไงลูก ทำได้ไหม
ได้
ทำได้หรอทำยังไงอ่ะเขาเล่นกันยังไงอ่ะสอนหน่อยสิเขาเล่นยังไงเขาเล่นยังไง โอ้โหเข้ากล้องไปเลย เก่งมากเก่งมากจับมือจับมือชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเดี๋ยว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 ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายยังกน
โอ้โห เล่นเก่งมากเก่งมาก ทุกคนเมื่อกี้พีคจัดเลยนี่รองเท้าลอยรองเท้าลูกเสือลอยเลย ลอยขึ้นอย่างนี้เลย มา มา ใครลงก่อนอ่ะเดี๋ยววางลงก่อนละวางลงก่อนอ่ะ อุ้ยวางได้เลยค่ะ อ่ะ เฮ้ยมันต้องคว่ำหรือหงายหงายเหรอ คว่ำค่ะ คว่ำก่อนนะมา มา โอ้ยไม่ได้มาก่อน โห โอ้ยไม่ได้ อีกเทคหนึ่งได้ไหม มา
แม่ถ่ายให้อ่ะ
ทุกคน ไม่ถึง หนึ่ง ไม่โดนโอเคโดนแล้วโอ้โดนยิงแล้ว จบเกม
พี่โบทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
เปล่านั่งพักเหนื่อย คนเยอะมากเลยอ่ะ จริงๆมันต้องมีอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ไป
อ่า หุยผู้คุมมาผู้คุมมาหุย
คิดว่าไม่เจอ
โอเคค่ะ จบไปแล้วกับ Squid Game ซีซั่นสามนะคะทุกคนผูเล่นกันแบบสุดมากสรุปแล้วก็คือโบวี่เนี่ยโดนยิงตายตั้งแต่ด่านไหนก็ไม่รู้นะ โดนแบบ โดนจนพรุนหมดแล้ว โดนกระสุนยิงจนพรุนหมดแล้วนะคะ ผ่านแค่ด่านเดียวเองด่านโดดเชือกทุกคน โอเค แล้วใครอยากให้เราไปที่ไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ไป
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.